แล้วพอวันหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวต่อไปผมว่าถ้าเราหลับตามองดีๆเนี่ยเราไม่ให้ความสำคัญในเรื่องพวกนี้ เราบอกว่าเราต้องอยู่กับศาสนานี่แหละครับมันเป็นเรื่องศาสนา เพราะอิสติกบาลุลกิบละห์มันเป็นชัรตนมินชูรูติศอลาห์การผินหน้าไปทางกิ๊บลัตเป็นเงื่อนไขหนึ่งจากบรรดาเงื่อนไขของการละหมาด แล้วหลักการถ้าเรายึดมัซฮับในมัซฮับชาฟีอียะห์ของเราเนี่ย เราจะพบว่าการหาทิศกิ๊บลัตเนี่ยมันต้องใช้หลักการอิจติฮาดการวินิจฉัยตัวเรา เพื่อให้ได้มาซึ่งทิศกิ๊บลัตเวลาจะละหมาดท่านถามเด็กปั๊มไม่ได้ เพราะเด็กปั๊มเขาเป็นคนยโสธรเขาไม่ได้ละหมาดร่วมกับท่าน หนูกิ๊บลัตไปทางไหนไอ้หนูบอกไม่รู้ หนูรู้จะร้านส้มตำ แล้วท่านจะละหมาดยังไง เพราะกิ๊บลัตถูกวาดเส้นไว้3เส้นแล้วตอนนี้ กับการคำนวณวันนี้ก็เลยมีตัวแทนในการทำเส้นละติจูดลองติจูด คอตุลอาร์ดีคอตุลเตาลีคอตุลอิสติวะเส้นศูนย์สูตร โดยคำนวณออกมาจากความเป็นจริง แล้วได้ความรู้ตรงนี้ออกมากลายเป็นองศาแห่งกิ๊บลัตว่าในจังหวัดนนทบุรีกี่องศา ในสมุทรปราการนี่อยู่ราวๆกี่องศา 272.63 องศาในแต่ละจังหวัดเมื่อองศาถูกกำหนดวันนี้เครื่องใช้ไม้สอยที่อัลลอฮ์สร้างและอำนวยความสะดวกมันก็ตามมา ผมเคยบอกกับท่านทั้งหลายว่าถ้าใช้แอปพลิเคชันแปลว่าใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone แม่นยำที่สุดในการสร้างแอปพลิเคชันในส่วนของการดูทิศ แปลว่าเรื่องของเข็มทิศ ก็ประกอบกันกับคนที่ทำทิศองศาเรื่องกิ๊บลัตมาให้เราระวางเลยครับ วางที่ผ้าสัจดาหมุนให้ได้287องศาโดยสมมุตินั่นคือกิ๊บลัตรู้โดยหลักซอนนี่หรืออาจจะเป็นยากีนี่ด้วยซ้ำไปในบางโอกาส อันนี้